งานที่บ้านนิดหน่อยแล้วก็ มาทำงานมหาลัยด้วยนะครับ เจ้า thesis ที่น่ารักนะฮะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้าง เห็นมีทุกคนเป็นห่วงนะเยอะเลยนะสบายดีนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆเลยนะครับ นะสบายดีนะทุกคน happy ครับ แต่ผมยาวมากเลยฮะตอนนี้ ใช่ครับก็ เหนื่อยไหมลูก ผมว่ารวมๆกันครับแบบเรื่องเรียนด้วยเรื่องอะไรแบบเหมือนเราก็มี ช่วงนี้แบบก็จะค่อนข้างยุ่งนิดนึงครับแบบ ทั้งเรียนแบบโอ้โห thesis อะไรเงี้ยครับประเด็นหลักเลยก็ แบบว่าก็อยาก ก็เลยแบบแล้วล่าสุดนะไป EFM แล้วเหมือนทุกคนถามวิธีฮีลใจจากนัทด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ นัทก็เลยแบบอยากขอวิธีฮีลใจจากทุกคนสักหน่อยละกันอะไรอย่างนี้แบบว่าเราแบบทำงานแบบ โอเวอร์โหลดด้วยนะครับ กินข้าวเยอะๆนะลูกได้เลยครับทุกวันนี้ก็กินข้าวครบนะฮะวันนี้แล้ว <laughs> วันนี้นะก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับผม ได้กินของโปรดด้วยต้มจืดมะระ ผมยาวมาก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งลง survey ไปด้วยนะครับผมเกี่ยวกับ เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับความพึงพอใจในการใช้งานแอปสตรีมมิ่งนะครับผมของวัยรุ่น Gen Z นะครับก็ ฝากใครที่เป็นวัยรุ่น Gen Z ว่างๆก็เข้าไปช่วยทำกันได้นะครับผมอันนี้เป็น thesis ของเพื่อนผมเองครับ ใช่ ก็แบบช่วยเพื่อนด้วยใครที่เป็น Gen Z แล้วใช้สตรีมมิ่งก็ฝากด้วยนะครับใครดู iQIYI ด้วยก็เข้าไปทำแบบสอบถามกันได้นะครับ นี่แต่ถ้า Two Worlds รับชมได้ทุกวันพฤหัสทาง iQIYI เลยนะครับ 2 ทุ่มดูย้อนหลังก็ได้เลยนะครับ แอร์ห้องนี้หนาวนิดนึงนะครับผม มันมีข้อหนึ่งอ่ะเบฟที่ติ๊กได้อันเนี้ย ข้อไหนล่ะครับติ๊ก แม่ Gen Y ครับ <laughs> Gen Y ก็น่ารัก10 10 10สวัสดีครับพี่กัน นะครับก็ แล้วก็เมื่อวานนะครับผมก็เพิ่งได้มีการเปิดตัวไปนะครับผมกับคอลเลกชันใหม่นะครับ Mr. Milk นะครับผมนี่ Heart ETC นะครับผมคอลเลกชันใหม่ Mr. Milk นะฮะก็ เป็นคอลเลกชันใหม่ที่ทางนัดกับทีมได้ตั้งใจทำกันมากๆนะครับผมก็ในที่สุดพี่ฮาร์ตี้ของเราก็มีเพื่อนเพิ่มแล้วนะครับผมอีกหนึ่งคนนะครับ เป็น Mr. Milk นะครับแล้วก็ รอบนี้เราพัฒนาในเรื่องของ คุณภาพของตัวผ้าที่ใช้ในการผลิตด้วยนะครับผมรับรองได้ว่าคุณภาพสูงกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยครับผมแล้วก็ นัดจับเนื้อผ้านั้นรู้สึกว่าเป็นเนื้อผ้าเดียวกับเสื้อสตูซี่คอลเลกชันใหม่ของนัทที่นัทมีเลยครับผมรู้สึกเป็นผ้าแบบคุณภาพเดียวกันเลยซึ่งแบบดีมากๆนะครับผมแล้วก็ ออกแบบมาหลายๆลายด้วยมี hoodie ด้วยนะครับมีโปโลด้วยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ลายลายอย่างเดียวนะครับผมรู้ว่าหมามีผมชอบใส่อะไรที่มัน colorful มีสีสันนะครับผมก็จัดให้เลยหลายๆสีเลยนะครับแล้วแต่แบบหมามีเลือกชมกันได้เลยนะครับผม ซึ่งเห็นแบบทุกคนชอบสีชมพูกันเยอะมากนะครับสีชมพูนะก็ชอบนะที่เป็นแบบลายนี้เลยอ่ะน่ารักมากๆครับ หนูอย่าเพิ่งไปตัดผมนะรอมีไปถ่ายรูปวันที่16ด้วยกันก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวจะเก็บผมยาวๆนี้รอถ่ายรูปกับทุกคนนะครับ น่ารักมากเลยหมามีชอบโปโลมากใช่ไหมครับโปโลก็เป็นหนึ่งในชุดที่แบบน่าชอบมากๆครับ ทุกคนมีใครชอบนี่ไหม เสื้อยืดที่เป็นแบบลายที่เป็นแบบมิสเตอร์มิลกับฮาร์ตี้เดินด้วยกันอ่ะ อันนี้ก็น่ารักมากครับ Oh my hair is so long and long <laughs> อยากจะหนีงานไปหาจังเลย ต้องมานะครับ รอเจออยู่นะ แต่ก็ระวังเจ้านายดุด้วยนะครับ <laughs> ชอบคอลเลกชันมากชอบคอลเลกชันใหม่มากครับน่ารักมาก ขอบคุณนะครับก็ขอฝากคอลเลกชันใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมกับ Mr. Mew Collection นะครับรับรองว่า เราอัปเกรดในเรื่องของคุณภาพแบบดีมากๆแน่นอนครับแล้วก็ตัวที่นัทใส่อยู่ก็จะเป็นไซส์ M นะครับผมก็อันนี้นัทแนะนำได้เลยว่าให้ทุกคนใส่ตามไซส์ของตัวเองได้เลยนะครับ นะว่าคุณผู้หญิงใส่ไซส์ S ก็น่าจะ ได้แล้วครับแล้วก็คิดว่าไม่ใหญ่เกินไปด้วย Hello Hello from Thailand โอ้โห Hello พี่เดนิสเฟอโรส from Thailand ด้วยนะครับผมก็ very famous acting coach from Thailand Hello ติดตามผลงานพี่เด่นอยู่นะครับผม ออเดอร์หน่อยครับ <laughs> ครูเบิร์ตคิดถึงนะครับครูเบิร์ต เราเจอกันอยู่นะครับผมเราต้องได้เจอกันนะครับ นี่มาออเดอร์ได้เลยครับ <laughs> กดลงตะกร้าเบยกดเลยน่ารักทุกตัวนะครับผม ที่สำคัญคือ เตรียมสีแบบรู้ว่าทุกคนชอบหลายๆสีแล้วก็แบบจัดมาให้เลยนะครับและรับรองว่าทุกสีสวยแน่นอนนะครับเป็นสีที่ตั้งใจเลือกมาแล้วครับ คิดถึงนะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับผม ก็ดูแลสุขภาพดูแลหัวใจตัวเองกันดีๆนะครับผมก่อนที่เราจะเจอกันครั้งต่อๆไปนะฮะก็คิดถึงนะครับผม Can you say I love you คิดถึงน้องนะจัง16ได้ยังใช่ไหมครับ16ได้ยังเนาะ นี่เลยนะคิดเล่นๆให้แล้วนะว่า ถ้าแบบทุกคนอยากใส่มา Heart ETC มาหาพวกเรานะครับทุกคนสามารถใส่แบบน้องคนนี้สีฟ้ากับน้องคนนี้สีชมพูมาได้เลยนะครับเป็นแบบสีของ Hard Disk ที่สวยงามมากๆรู้สึกบอกได้เลยว่าเราจะปกคลุมแผ่นดินไปด้วยสีชมพูฟ้าฮะ คุณฉัดนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ตอบ <laughs> ตอบสิครับก็เมื่อวานก็เพิ่งเป็น วันเกิดพี่ฉัดไปด้วยนะครับผมนี่เมื่อวานหรือ วันวานนะครับก็ Happy Birthday นะครับผม My bro ครับก็ขอฝาก ส่งทัน16ไหมครับ ทันไหมนะนับว่าทันนะลองกดสั่งดูก่อนไหม ครับผมก็ฝากคอลเลกชันใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ Hello from Brazil Hello Hello มาทัน16ใช่ไหม ทุกคนอีกต้อง10วัน9วัน อันนี้ไม่กล้ารับปากเหมือนกันครับแต่ว่า คุณ CEO คิดว่ามีแนวโน้มที่จะทันครับ <laughs> ทุกคนลองกดดูก่อนนะครับ แล้วก็ครั้งนี้สินค้าทุกชิ้นก็ราคาลดลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็ชิปปิ้งฟรีด้วยนะครับทุกคนก็ช้อปปิ้งกันตามใจได้เลยนะครับจะมีแค่รู้สึกตอนนี้จะมีแค่บางประเทศที่จะต้องเหมือนจ่ายค่า tax custom ด้วย นิดหน่อยนะครับผมจะเป็นบางประเทศแต่ว่า ตอนนี้ทางเราก็พยายามที่จะอัปเกรดไปอีกนะครับในอนาคตถ้าเป็นไปได้เราก็จะทำให้ทุกคนไม่ต้องจ่ายค่า tax ค่า custom กันเลยนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็รับรองในเรื่องของคุณภาพและก็น้องน่ารักทุกชิ้นแน่นอนครับ ก็แวะเข้าไปดูได้เลยในเว็บไซต์นะครับผม heartetc.store นะครับ เว็บไซต์น่ารักมากทุกคน กลับมาแล้วนะครับผม ก็เน็ตนัดเองนะครับใช้ Wi-Fi อยู่ที่นี่แบบ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ พี่ออมสินบอกไม่เห็นตาน้องนัดแล้วนะครับผม ใช่ครับตอนนี้ผมยาวมากนะครับก็ อีกนิดนึงคง <laughs> ก็คือยาวจริงๆอะ ค้างครับลูกกลับมาแล้วครับ Wi-Fi ผมเองนะฮะ โอ้โห <laughs> ทุกคนนึกว่าเน็ตตัวเองไม่ครับทุกคนเน็ตนัดเองครับ Sorry for the connection <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ กับมิสต่อสู้กันระหว่างอินเทอร์เน็ตละโอเคกลับมาแล้วนะครับผมก็ ฝาก Mr. Mew Collection ด้วยนะครับผม My hair is too long for real นะครับ I can't see you my mommy I can't see anyone now อะ Hi Sayang hello ใส่แว่นน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณครับ นัดแฟมต้องซื้อเสื้อกี่ตัวดีคะ ก็ <laughs> จริงๆเรามีหลายสีหลายไซส์หลายลายให้เลือกมากเลยนะครับผมก็สามารถ match everyday look กันได้เลยนะน่าเห็นทวิตที่มีคนบอกว่าแบบตัวเสื้อโปโล จริงเน็ตโอเค กลับมาแล้ว เอาจริงนะว่าตัวเสื้อโปโลนะว่าน่ารักแล้วก็แบบคิดมาเผื่อแล้วนะครับว่าแบบเหมาะกับคุณผู้หญิงเหมาะกับหมามีของผมมากๆนะครับก็สามารถ match เป็นลุคแบบสาวแบบมีความแบบ street เล็กๆเห็นแบบที่ทุกคนพิมพ์กันมาว่าแบบ match ยังไงดีแล้วแบบใช่เลยครับรอบหน้าทำ crop หน่อยครับ ได้เลยถ้าทำเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณานะครับผมถ้าทำแล้วทุกคนใส่ด้วยนะเดี๋ยวกลับไปกดซื้อครับฝากด้วยนะครับรอดูทุกคนใส่มาอวดน้องนัทนะครับนี่แล้วก็ hoodie นี่ถ้าเกิดใครที่มีแผนไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าต้องเจอสภาพอากาศที่หนาวบอกเลยว่าน้องสามารถช่วยให้ความอบอุ่นเราได้อย่างดีครับนี่ก็พาน้องไปเที่ยวด้วยได้นะครับเนี่ยก็สวัสดีคุณกิตด้วยนะครับผมนายแบบคนแรกของเรานะครับ Heart ETC นะครับผมก็เป็นไงครับทุกคนนายแบบคนแรกของเราหล่อไหมฮะเน็ตผมอีกแล้วนี่ครับก็ happy มากๆนะครับผมที่เราได้คุณกิตนะครับมาถ่ายกับเรานะครับ <laughs> Nat, did you eat already? How about you? น่ารักจังเลยอะน้องนัทคุณนัทตลก ผมตลกแล้วเหรอครับ อันนี้ผมอยู่เฉยๆนะครับ คุณยังไม่เจอผม <laughs> ผมยังไม่เล่นตลกเลยนะครับ นี่เสื้อคุณภาพดีสุดการันตี confirm จากนายแบบของโมเดลของเรานะครับผม ครับก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามโซเชียลของคุณกิตกันได้นะครับผม ก็ในแบบ Heart.etc เราหล่อต้องบอกต่อนะครับ Nat, did you know you have lots of fans from India? Really? I just know and it surprised me. I'm happy with that. I have been to India once and for quite a long time. Yeah. I have been to Taj Mahal with my bro. Yeah. For me once, for you twice. Oh, I went there when I was 12. นี่ฮะ ก็อยู่ข้างๆพี่ชายเลยนะครับผม ทักทายไหมฮะ ในเสื้อHeart.etc Collection ใหม่ Quality ดีจริงไหมเดี๋ยวให้พี่ชายผมลองจับดูเลยครับ แล้วแบบบอกได้เลยว่าเนื้อผ้ายังไง คือแบบ
อืม
สกรีนคือ confirm
เสื้อ
ยังไงยังไง
คุณตี้ดีนะ อันนี้ดีจริง
ใช่ ซึ่งแบบทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบสำหรับคนที่สั่งไปแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องถึงมือทุกคนเร็วๆมากแบบ ผมมั่นใจว่าทุกคนแบบต้องแบบ happy มากๆแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ CEO คือ happy มากๆกับสินค้าที่ได้ตั้งใจคัดสรรให้กับทุกคนนะครับผม มันดีจริงๆทุกคน ขายเก่ง number one ลูกใครนะ <laughs> ลูกมีหรือเปล่า ขายเก่งขนาดนี้นะครับ ต้องซื้อแล้วไหม ต้องแล้ว Visit India someday. Yeah, probably I want to visit again. I want to eat roti prata with the curry. Masterpiece. Thank you so much. I'm so happy with all the feedbacks from you guys and also the quality of the products. It really satisfy myself and yep, so great. ไปหาอะไรกินกัน bro ได้เลยพี่ปาครับ ก็รอคอยอยู่นะครับผมอยากออกช่องเชื่อใจปาอีกนะครับ ไว้ไปเที่ยวกันนะพี่ สนุก CEO หล่อน่ารักขนาดนี้แถมขายเก่งด้วย ใช่ครับ CEO คนนี้ขายเก่งนิดนึง นะฮะ กลับมาแล้วทุกคน คือเน็ตที่นี่นิด ค่อนข้างนิดนึงนะครับผมก็เมื่อกี้เห็นเขาถามว่า thesis เสร็จหรือยังลูกนะครับก็นี่แหละวันนี้นะก็มาทำ thesis ด้วยนะครับแล้วก็ ขอแวะมาไลฟ์คุยกับทุกคนแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับ แล้วก็มาบอกทุกคนด้วยว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะ happy นะสบายดีนะทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะมากๆเลยครับแล้วก็ส่งกำลังใจแบบ เป็นกำลังใจให้นะตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็จริงนะโอเคครับก็ ประทับใจ CEO ค่ะหล่อและขายเก่งเวอร์ ขอบคุณนะครับ พี่ชอบน้องครามนะ อุ้ย <laughs> น้องครามก็ดีใจที่พี่สาวชอบนะครับผมน้องครามเป็นกำลังใจให้น้องครามกันด้วยนะครับผม EP หน้าค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะครับแต่ก็ เราก็น้องครามก็สบายใจได้เปาะหนึ่งที่ มี พี่ที่เขาแสนดีกับเรานะครับผมที่พร้อมจะดูแลเราก็เป็นกำลังใจให้น้องครามด้วยนะ น้องครามก็ไม่อยากจะ ใช่ครับก็อยากให้โลกลูมานาได้ ทำอะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับ จะร้องแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ร้องนะครับอันนี้มุกละ สู้ๆนะน้องมีเพิ่งผ่านที่10ไปเฮ้ย มีผ่านแล้วหรอ เยี่ยมเยี่ยมมากนะครับ น้องนัทช่วงนี้ก็กำลังเตรียมตัวเดี๋ยวจะมีสอบ progress นะครับแล้วก็ สอบ defense เนาะทุกคนก็ อันนี้นัทก็เพิ่งส่งเล่มให้กับทางสำนักทางเบอร์แลกอะครับเขาจะเป็นที่ที่เขาจะตีพิมพ์ thesis ของนัทนะครับก็เหมือนต้องส่งไปก่อนส่งเป็นแบบเล่มเต็มไปก่อนนะครับฉบับย่อก็ เพิ่งส่งไป เป็นอาทิตย์ได้อยู่ครับก็ส่งสักพักนึงก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ เนี่ยฮะ เรามา เป็นกำลังใจไปให้กันทุกคนนะครับผมในเรื่องการเรียนในเรื่องทุกๆเรื่องเลยนะครับก็ happy มากครับที่ทุกคน ก็สู้ไปพร้อมกันนะครับเราก็ ฮีลใจให้กันนัดผ่านยัง ตอนนี้รอทางเบอร์แลกตรวจเล่มอยู่นะครับผม ว่ามีอะไรต้องแก้มีอะไรต้องแก้หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีเราก็แก้กันไปนะครับแต่ว่าตัว thesis เล่มเต็มเราก็กำลังทำกันอยู่ด้วยครับผม ก็นะเก่งมากขอให้ผ่านนะเบบได้เลยเราจะต้องผ่านเหมือนที่เบบผ่านนะครับนี่จะได้เป็นคุณหมอ <laughs> จะได้เก่งเหมือนคุณหมอสิ ใกล้จบแล้วเด็กสู้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับ ฮะ จะสอบ defense แล้วเหรอครับสู้ๆนะขอบคุณครับก็รอสอบ progress ก่อนครับมีแต่ proposal อะไรเรียบร้อยดีผ่านแล้วนะครับ happy แล้ว ต้องผ่านอยู่แล้วลูกแม่เก่งที่สุด นี่ สู้ครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆเลยนะครับ รู้สึกดีมากๆครับ นะฮะก็เจ้าเด็กเก่งมากขอบคุณครับ ทุกคนด้วยนะไม่ทำงานกับอะไรก็ส่งกำลังใจกันนะครับผมก็ ใครแอบดูผมระหว่างทำงานอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> นะฮะก็มิสเตอร์มิวนะครับ เราไปงานรับปริญญาน้องนันแล้วนะมากันด้วยนะครับรอเจอทุกคนนะ งำงำเฮ้ย พี่ต้องสวัสดีพี่ต้องนะครับคิดถึงนะพี่ต้อง ไหนงำงำ <laughs> คิดถึงครับ งำงำ งำงำนะครับผม ฮะก็ คุณ CEO ขอตัวไปทำ thesis ต่อแล้วนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับกับคอลเลกชันใหม่นะครับผม Mr. Mew นะครับก็ สำหรับใครที่สั่งไปแล้วถ้าน้องถึงมือแล้วอย่าลืมรีวิวให้คุณ CEO ได้อ่านด้วยนะครับ อยากรู้จริงๆทุกคนจะ happy ขนาดไหนนะครับผมก็ รับรองในเรื่องของคุณภาพมากๆครับอุ้ย
Invited.